ช่วยไว้นะช่วย
อืม
ว่า มึงออกมาแต่ถ้ายังเป็นอี้อยู่นะมึงแบบตาย
อืม อ๋อ
อืมคือเขา
ต้องสมดุลนะเนาะชีวิตอืมเนาะ
ใช่ใช่ใช่ พออย่างนี้มารู้สึกว่าลมหายใจเขามีค่า
อ๋อ
ที่เราลมหายใจทุกวันเนี่ย เขา เข้ามาฮักตัวเก่าเขาบา มันต้องเริ่มจากตัวเขาเองก่อน
อืม
ถ้าตัวเขาเองเขาจะไปอู้กับใครได้อะ
จ้ะ
เนาะถ้าตัวเขามันก็อู้กับใครไม่ได้
อืม อืม
เขารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคืออย่างอ๋อรู้ละ วันเนี้ยลมหายใจเขา
อ่า
ร่างกายเขาสำคัญ
อืม
แต่วันนี้เรามาปุ๊บเนี่ยมันต้องเดินอยู่ในกรอบของ สิ่งที่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม
แต่เลยอะ
จ้ะ
แต่ก่อนนี้ชีวิตคืออยู่เทคไปแล้วเราแบบแต่นี้แบบ
อาจจะคนโกงหน่อยเนาะ
เพื่อนบอกคบกันมาเป็นอย่างไรแบบเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนนี้มันโคตรแคร์แบบแบบชีวิตเนี่ย
อ๋อ เนาะ
เขาอยู่แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วมีครูบาอาจารย์เนาะ
อืม
มีหลวงพี่กับแฟนหลวงพี่คุณนานา
อืม
หลวงพี่เป็นอธิษฐานจิตนะ
จ้ะ
เจอกันได้ดู background ยังว่ายี่ใด
อ๋อ
มาได้ใช่
เคยเห็นแวบๆจ้ะ
ไปเจอกันที่วัด
อืม
โดยบังเอิญอะไรก็อยู่อังกฤษอันนี้ก็อยู่มาอธิษฐานจิตแล้วอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้มีอย่างนั้น
อืม
มันเป็นไปได้ไง
อืม
ใช่
อ่าอ่า
แล้วเราก็มาเจอกันรวมกลุ่มกัน ไปแบ่งปันธรรมะคนที่อยากจะเขาอยาก
เออ
ทุกอย่างในบนโลกนี้ณปัจจุบันนี้บ่ได้มีบังเอิญนะ
อืม
มันมีทุกอย่างจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม มีคนกันไป
ใช่ใช่
อ๋อ
วันนี้เฮียไปก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องมาหาเนาะ
อ่า
ไม่ได้มีเหตุบังเอิญ
อ๋อจ้ะตั้งใจเอาดีใจที่คิดถึงกันค่ะเนาะ
แม่
จ้ะ
ช่วยได้ไงถ้าว่าเขาติดไอ้อย่างอยู่หรืออย่างอยู่เงี้ยอย่าง ครูบาอาจารย์บอกอย่างที่หนึ่งสิ่งที่หนึ่งติดอยู่ทุกวันนี้คือหนึ่งคือเรื่องศีลบ่ครบ
เนาะ
ศีลบ่ครบคือมันจะทำให้ชีวิตยากสองเรื่องความกตัญญูเรื่องของเนี้ย
อืม
แกะไปทีละอย่างอย่าง โอ้แบบตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาแบบชีวิตมันมีค่ามากขึ้นเขาต้องได้ไปแบ่งปันธรรมะได้มีไปคุยช่วยไม่ได้เรียกว่าช่วยเนาะไปแนะทาง เปิ้นจะเดินแบบเดินกันแล้วแต่เปิ้นแต่เขาแนะในทางสิ่งที่ดี
อืม
ดีกว่าวันนี้เขาปานกปากกินเหล้าป่ะ
นะ
ว่าเอาของบดีเข้าใส่ตัวดีๆเงี้ยหัวใจไงเอ้ยเดินธรรมะรักษาศีลเนอะทำความดีเนอะ
อ่า นะ
กิจการการค้าก็จะเจริญรุ่งเรืองเนอะว่า
อืม
ดี
อันนี้ก็โอเคแล้วเพราะปกติที่บ้านก็เขาแบบติดให้แล้วไง
ใช่ใช่
ก็บอกกินเหล้าบุหรี่อย่างกันอยู่แล้วแล้วก็แบบเขาคบหมด
ใช่ใช่
น่าจะครบนะยกเว้นอย่างฆ่าสัตว์ก็คือถ้านับว่าเนื้อสัตว์เรากินอยู่อย่างเงี้ย
ยุง
อืม
ก็แต่เคยอ่านในหนังสือไงเขาบอกว่าถ้าเวลากินอาหารเนี่ยคือเหมือนเราบ่ได้ไปสั่งจี้ก็บ่เป็นหยังก็
สาธุ อืม
แต่สั่งฆ่าแต่เราบ่ได้สั่ง
ใช่ ใช่
ฉะนั้นสมบูรณ์แต่ยุงต้องห้ามตบเลยนะ
อันนี้
อ๋อ
มดต้องห้ามฆ่าเลยนะ
เจ้า
พวกเขาอย่าพลาดตรงนี้
เจ้า
คือทุกคนคิดว่ามันเป็นปกติแต่ไม่ใช่
ก็พยายาม เจ้า
ยุงยิงตบอยู่อ่ะ
มาต้มเลยครับ
อืม
ศีลห้าต้องอย่างนี้
แค่เป่านี่เป่าละ
คือถ้า เข้าถึงแต่ต้อง
เจ้า
สุด
แม่น
ตีนเนี่ย
เจ้า ก็เคยบวชตอนน้อยๆได้ไปแบบเหมือนบวชพระเนี่ยตอนน้อยๆก็เลยแบบเปิ้นสอนอันก็ยะอันมีหลุดบ้างบางทีแต่แบบว่าแต่บางทีเขาบอกฮู้จริงๆ
คือ ก็ระลึก
อืม
อยู่
ต้องรีบ
นี่แบบว่าเจ้า
รีบรู้ตัวให้ไวครับเออ
ยกมือขึ้นฟ้าอย่าทำแบบนั้น
ถ้าเขารีบเขาทำอย่างผิดนะก็มีนะเอ้ยทำผิดต้องรีบปรึกษาครูบาอาจารย์ว่าผิดก่อนถ้าผิดนี่ต้อง
เจ้า อืม
มาอาราธนาศีลใหม่
อ๋อ
เริ่มอาราธนาศีลใหม่ต่อหน้าพระนะ
อืม อืม
พระเออใหม่ก็เออก็มาเป็นอย่างนั้นไปอืม แต่สิ่งที่แน่ๆที่ได้ที่สุดคือเราจะได้ ความ ละอายต่อ
บาป
บาปที่มันเกิดขึ้นถ้าเราแล้วนะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราไปทำผิดอย่างมาว่า
อืม
เขาพลั้งเผลอพูดเท็จพูดอย่างไม่ดีมันเหมือน
ขังอยู่ในใจ
แม่นคำอยู่ในใจจนกว่าเขาจะไปอาราธนาศีลแล้วมันถึงจะหลุด
อืม อ๋อสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยจ้าที่เปิ้นว่ากันนั่นแหละอืม
อืม ใช่อันนี้แม่นเลยเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเลยเจอกระจกเก่าเลยแบบเออเฮ้ยแม่ง
อืม ใครจะหูใจเฮานี่แน่นอนอืม
ใช่ ทุกอย่าง
เนาะ
เขาโกหกตัวเองมาได้
อ่า
นั่นมา
เออ
เออแบบ
จงดีนะ
ใช่
โอเคหนึ่งเดี๋ยวเราต้องรีบไป
ครับ
มีหน้าที่ถ่ายที่ไป
ครับ
นี่แหละน้อง
จ้ะ
ไอเฮียเดินถึงเส้นนี้แล้วก็ ได้ไม่รู้ว่าถ้าคนที่รักษาศีล เทวดาฟ้ามีจริง
จ้ะ
คือมันสัมผัสเทวดาได้เลย
อืม
ไอหนึ่งสัมผัสกันบ่อยเนาะ
ครับ
ลมมาปุ๊บ หัวใครหัวกันอย่างเดียว
อืม
คือเรื่องวันนี้มันเหมือนขี้โม้นะ
จ้ะ
อันนี้อย่างไอหนึ่งมันคนท้ายขนาด
จ้ะ
นี่อย่ามาศรัทธาธรรมะพุทธเจ้าโดยการแบ่งปันจากเฮีย
อืม
เพราะเฮียเอาธรรมะพุทธเจ้ามาแบ่งปัน
จ้ะ
ว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
คือหลังจากที่เรารักษาศีลจะมีเทวดานะทุกคนมีเทวดาติดตัวนะ
ฟังแม่
มีปกป้องเรานี่คือความจริงใช่ไหมที่น้องหู
ถูก
เพราะฉะนั้นหนูหูน้องหูความจริงและรักษาให้มั่นคง
จ้ะ
แกจะมาช่วย เฮาก็เหมือนมีบังเอิญนะอย่างก็ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเห็นป่ะชีวิตเป็นอย่างนั้น
อืม
หลวงพี่ก็เดินถึงสุดอะทำสำเร็จทางโลกจนสุด
จ้ะ
สุดท้ายก็ได้มาเลือกทางเดินที่ชีวิตจนสุด เพราะว่าเราต้องเข้าใจเนาะ
อืม
ว่าเหตุของ
จ้ะ
ของสิ่งที่มันเป็นมันบ่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เราก็ต้อง เอาตัวรอดอ่ะ พระพุทธองค์เพิ่นสอนอัตโนนาหิอัตโนนาโถ เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งของตนเราอย่าหวังพึ่งใครไปได้เลยนอกจากตัวเรา มาสร้างบุญกุศลด้วยตัวเองเถอะรักษาศีลห้ากตัญญูพ่อแม่พระยะสำเร็จหมด คือหมู่เทวดาทั้งหลายที่อยู่บนฟ้าก็จะมาช่วยน้อง จัดสรรเหตุให้น้องได้ชีวิตมีดีๆเหมือนไอ้หนึ่ง มันพิสูจน์มาตัวจริงเลยใช่ไหม
ครับ
หนี้สินเป็นหนี้2 ล้าน
2 ล้าน3 ล้าน
3 ล้าน
หมดภายในตั้งแต่รักษาศีลเนี่ย
อ๋อ
ครบปีนี่มัน1 กุมภาจะครบปี
อ๋อ
อันนี้ยังแบบเนี่ย ไปถึงปัจจุบันจะครบปีละ
จ้ะ
คือประเดี๋ยวทรัพย์มีทรัพย์สินเนี่ย คือหลวงพี่เริ่มธรรมทานเนาะ
จ้ะ
ถวายธรรมทานนะหลวงพี่รู้ว่าเรา มาจากไหน
จ้ะ
ถึงต้องมาทำหน้าที่แบบนี้ มาพร้อมกันกับหนึ่งนะ อดีตชาติก็ทำงานมาร่วมกันมันมีบังเอิญนะน้อง
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
จ้ะ
พอเข้าถึงที่มันก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ ทำแบบนี้เผยแพร่ให้คน ได้ดีขึ้นทุกคน ครอบครัวเอาก่อน นี่ต้องการน้องนุชนะวันนั้นนะแกกับมีเหตุอ่ะ
ใช่
อืม
ก็เลยไม่ได้ฟังธรรมหลวงพี่แต่ไอ้มิงมิงไปนะ
จ้ะ
ไอ้มิงมิงก็จะช่วยคนเป็นลูกจิกน้อย ถ้าเฮียนับถือจิกน้อยมากเป็นคนใจใหญ่บอกเป็นคนสุดยอด
จ้ะ
สุดตีนอ่ะ หลวงพี่ก็สุดตีน
จะดูได้เต็ม
แม่นหลวงพี่เหมือนแกไง
<laughs> นะ
เราเลยแบบศรัทธา
อืม
พ่อ
จ้ะ
อย่าไปไหว้วันนั้นมันวุ่นวายกันไม่ได้ไปไหว้
อืม
ก็อยากจะไปไหว้แกที่บ้านเนาะ ลูกอยู่ที่ห้างใช่ไหม
จ้ะ
เอาไปไหว้กันสักวันอย่าไป ตามเวลาเนาะตามมีเวลาที่เรา มาได้ไปเผยแพร่ก็แวะไป เอากู้หลวงพี่ไปไหว้ไป บริวารหลวงพี่ก็มีหลายคนจะเอาไปไหว้ เนาะมีแต่แย่น้องนกเนอะ
นะ
บุญรักษาเนอะ
รักษานะครับ
จ้า ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ